สวัสดีครับรีวิวรองเท้าอื่นมาเยอะแล้วนะครับไม่ค่อยทำรีวิวรองเท้าตัวเองเลยนะครับก็วันนี้ผมออกโมเดลใหม่มาแล้วนะครับเป็นรองเท้าหนังทรง Oxford นะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนกันนะครับในราคาเข้าถึงง่ายมากคุณภาพดีมากใส่สบายมากขายของป่ะนะครับก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอยู่ตรงนี้แหละนะครับนี่คือรองเท้าของผมเองนะครับ Craftsmen ใครที่ยังไม่เคยลองก็ ฝากด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับจะได้มีรายได้ของเขาหน่อยนะฮะก็ผมเคยทำรองเท้าก่อนนี้ไปแล้วมีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับผมหยิบให้ดู ขอบคุณมากทุกคนที่ดูคลิปแล้วก็ไปซื้อกันมานะครับขายช่วงที่ผ่านมาขายโซเอาไปหลายรอบมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะก็จะเป็น Oxford แบบนี้นะครับไม่ใช่ Oxford สินี่เป็นโลเฟอร์นะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งตอนนี้ผมจะมีอยู่รุ่นนี้นะครับเป็นโลเฟอร์นะผมเคยทำคลิปไปแล้วก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับแล้วก็ เป็น white sneaker แบบนี้นะครับขออภัยนะครับใส่จนแบบเยินมากๆเลยเอาล่ะกลับมาที่ Oxford นะครับที่ผมเพิ่งจะ ปล่อยออกมานะครับตัวนี้ยังคงคอนเซปต์เดิมคือว่าเป็นรองเท้าหนัง ราคาเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ใส่สบายนะครับพวกนี้สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยนะผมใส่ไซส์เก้านะครับอันนี้ก็เป็นไซส์เก้าเหมือนกันนะฮะนี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับอยู่ด้านในตัวนี้อย่างที่ทุกคนรู้หรือว่าใครที่เคยซื้อรองเท้าแบรนด์ผมไปผมเชื่อเลยว่าคุณน่าจะ ติดใจความสบายนะครับเพราะว่า ผมตั้งใจ หลักๆเลยคืออยากจะให้รองเท้าที่ใส่สบายราคาไม่แพงอาจจะไม่ได้สวยสวยเวอร์ขนาดนั้นแต่ว่าสามารถใส่ได้ทุกๆวันนะครับก็เลยออกรุ่นนี้มาเพราะว่าผมว่ารุ่นนี้มันเอาไปใส่กับสูทเอาไปใส่กับพวกเสื้อผ้านี่ได้ง่ายมากเลยนะครับผมจะใส่ผ้าที่ผมไปใส่กับเสื้อผ้าต่างๆให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับเพราะว่าจะไปใส่กับสูทก็ได้เอาไปใส่กับพวกแบบกางเกงสแล็กกางเกงอะไรแบบนี้นะครับผมว่ามันแต่งตัวได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมใช้เป็นหนังลูกวัวเหมือนเดิมนะครับคือ base รองเท้าหนังของผมเนี่ยแทบทุกรุ่นเลยนะครับก็ไม่ใช่แทบทุกรุ่นสิทุกรุ่นเลยนะครับก็จะเป็นหนังลูกวัว ข้อดีของหนังลูกวัวเลยนะครับก็คือว่ามันจะนิ่ม แล้วก็มันยังคงอยู่ตัวอยู่นะครับเห็นไหมเวลาเราเดินปุ๊บเนี่ย อย่างเงี้ยมันพับได้เลยนะครับ ทำให้มันเดินแล้วสบายมากแต่เห็นไหมพอพับเสร็จปุ๊บมันคืนกลับมายังเป็นรูปแบบเดิมนะครับยังคงอยู่ทรงอยู่เพราะฉะนั้นนี่แหละทำให้ผมเลือกใช้เป็นหนังลูกวัวนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่ามีผ้าเป็นตัวชามัวนะครับซึ่งก็จะทำการระบายอากาศได้ดีมากๆเลยส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีเจล อยากให้ทุกคนมาลองจับเองเพราะว่า จริงๆมันจะมีเจลอยู่ข้างในนะครับเป็นเจลที่มันช่วย support เท้าเดินปุ๊บเนี่ยมันจะแบบนิ่มๆมากๆแล้วพอตัวเจลเนี่ยเราเดินไปนานๆนะครับมันก็จะกลืนไปกับรูปเท้าเราคือมันคล้ายๆเป็นแบบเป็น memory foam มานะครับคือเหยียบปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆ break in เข้าสู่รูปเท้าของเราทำให้เราใส่ไปเรื่อยเนี่ยรองเท้าคู่นี้มันจะกลายเป็นแบบเป็นทรงเท้าเราเลยทำให้ใส่สบายมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนด้านล่างนะฮะอันนี้ก็จะเป็น เป็นยางนะฮะทำให้เวลาที่เราเดินปุ๊บเนี่ยมันจะมีดอกยางต่างๆทำให้มันไม่ลื่น เพราะรองเท้าหนังส่วนมากนะที่เราเห็นกันปุ๊บเนี่ยเขาใช้เป็นพื้นที่อ่ะอาจจะเป็นไม้บ้างแหละอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันสวยแล้วมันก็ดีมากๆนะครับ แต่ ผมเองเป็นคนที่ใส่รองเท้าหนังบ่อยทำให้เวลาที่บางครั้งเราไปเจอแบบพื้นเปียกๆหรือว่าเป็นกระเบื้องอย่างเงี้ยมันลื่นนะครับทำให้เราใส่ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะแบบลื่นได้อาจจะอันตรายได้ ผมก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้ความสวยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น ก็เลยใส่เป็นพื้นยางมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่ามองข้างๆมันรู้สึกไหมมันก็จะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะเนี่ยทรงข้างจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวพื้นเนี่ยก็ประมาณสักเนี่ยประมาณสัก นิ้วครึ่งประมาณเนี้ยนะครับ เกือบประมาณนิ้วครึ่งประมาณเนี้ยทำให้เวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยเราจะเพิ่มความสูงของตัวเองได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็น pain point หนึ่งที่ผมเจอนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ขาสั้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องเลือกรองเท้าที่มันช่วยเพิ่มสัดส่วนให้กับตัวเราได้ครับ เพราะฉะนั้นถามว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครนะ ผมมองว่าเหมาะคนที่อยากจะหารองเท้าหนังสักคู่หนึ่งในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าอาจจะเป็นคู่แรกๆก็ได้ของแบบนักศึกษา หรือว่าเป็น first jobber อะไรแบบนั้นนะครับ เพราะผมตั้งราคาไว้ เอาจริงผม กำไรน้อยมากนะ ผมขายแบบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็หวังว่าคู่นี้จะตอบโจทย์ใครหลายคน เพราะว่าเอาจริงจุดเริ่มต้นของการทำรองเท้าหนังที่ผมทำมาคือ ผมเคยไปซื้อรองเท้าหนังคู่ละ สองพัน กว่าบาทแล้วมันเป็นหนังเทียมใช่ไหม แล้วพอใส่ไปสักพักเนี่ยมันก็ถลอกมันก็แบบ เละออกไปนะออกมาพอเตะปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขาวๆอะไรเงี้ยแต่ว่ารุ่นเนี้ยพอที่ผมทำมาปุ๊บเนี่ยผมไป co โรงงานมาทำให้เราสามารถทำในราคาที่มันเข้าถึงได้ แล้วก็ไม่ได้กำไรเยอะเพราะว่าผมไม่ได้มีต้นทุนหน้าร้านเยอะเนาะผมมีแค่ที่ที่เดียวเลยคือตอนนี้มีที่สยาม Discovery แล้วก็เน้นเป็นขายออนไลน์นะครับก็หวังว่าคู่นี้จะถูกใจคุณไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวจะใส่ภาพต่างๆเอาไว้ตอนที่ไป Mix and Match กับคู่นี้มาทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ฝากอุดหนุนหน่อยนะฮะ หรือว่าใครกำลังหารองเท้าหนังดีๆสักคู่หนึ่งใส่สบายแน่นอนผม confirm ได้เลยนะครับ ก็ได้ใครที่เคยใส่รองเท้าหนังของผมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง White Sneakers นะครับ หรือว่าจะเป็นรองเท้ารุ่นอื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฝากไว้นะครับสำหรับ Oxford รุ่นใหม่ล่าสุดของ Craftsmen Project นะครับ บ๊ายบายฮะ